สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ แต่งภาพนะครับ เปลี่ยนท้องฟ้านะครับผม ด้วยแอปนี้นะครับ Snapseed ครับผม พร้อมแล้วก็เปิดแอปเลยครับ แล้วก็เลือกรูปภาพของเรานะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนท้องฟ้านะครับ ผมเลือกภาพนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับว่าท้องฟ้ามันไม่มีก้อนเมฆอะไรนะครับ มันเป็นท้องฟ้าแบบ สีฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดออกครับ เราเลือกรูปภาพแล้วเรากดออกนะครับ แล้วก็ไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าท้องฟ้า เราจะไปก๊อปรูปนะครับ จากในเว็บมานะครับ ท้องฟ้าไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าท้องฟ้ามันสวยดี เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กับรูปนั้นนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดครับ นี่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่แอปเดิมครับ แล้วเราก็กด ตรงเครื่องมือครับผมด้านล่างของหน้าจอนะครับ กดเครื่องมือ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงคำว่าภาพซ้อนครับ ด้านล่าง กดตรงภาพซ้อน แล้วก็กดตรง ข้างล่างนะครับ สี่เหลี่ยมรูปบวกนะครับ แล้วเราก็กดไป แล้วเราก็กดท้องฟ้าที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดรูปหยดน้ำข้างล่างนะครับ ปรับความเข้มของท้องฟ้าเราอยากให้มันเข้มประมาณไหน ของผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็กดถูกไปครับ ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นให้เรากดด้านบนนะครับ ตรงที่ลูกศรโค้งๆนะครับ ด้านบนของหน้าจอ แล้วเราก็กดเลยครับ แล้วมันก็จะขึ้นมา แล้วเราก็กดตรงดูการแก้ไขครับ ดูการแก้ไข แล้วก็ดูตรงด้านล่างนะครับ ขวามือ ตรงภาพซ้อน แล้วก็กดตรงภาพซ้อน แล้วก็กดตรงอันกลางครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ กดตรงกลางแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการระบายครับ แบบนี้ครับ ง่ายมากๆเลยครับผม ทำการระบาย ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เราก็ระบายไป ถ้าสมมุตินะครับ เราระบายเกินมาแบบนี้นะครับ เราก็กดตรงลูกศรลงนะครับ ด้านล่างของหน้าจอนะครับ กดลงให้เป็น0ครับ แล้วเราก็ทำการลบครับ ที่เราระบายเกินมา ประมาณนี้ครับ พอเราจะกลับมาระบายท้องฟ้าเหมือนเดิม แล้วก็กดลูกศรขึ้นครับ ด้านขวาให้เป็นรอยครับ นี่ครับง่ายมากๆครับ แล้วเราก็ทำการระบาย ไปเลยนะครับ ใช้ได้กับทุกภาพนะครับ ที่ท้องฟ้าเราถ่ายมาแล้วท้องฟ้าไม่สวยครับ เราก็สามารถเอามาใส่ท้องฟ้าแบบนี้ได้ ใช้ได้กับทุกภาพเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเราก็ระบายไปนะครับ แล้วก็ระบายระบายไปแบบนี้ เนี่ยครับง่ายมากๆแล้วเนียนด้วยนะครับ ต้นไม้อีกหน่อยนึงแถวนี้ เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็ระบายให้เต็มเลยครับ ถ้าเราจะกดดูว่ามันเลอะหรือเปล่าเรากดตรงดวงตานะครับนี่ครับมันจะขึ้นสีแดงให้เรามันจะดูง่ายกว่านะครับ นี่ครับ กดตรงรูปดวงตาด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ผมคิดว่าเนียนแล้วนะ ประมาณนี้ถ้าเนียนแล้วก็กดถูกไปครับ เดี๋ยวตรงหัวยังไม่ค่อยเนียนนะเดี๋ยวแป๊บนึง ระบายเข้าไปอีกหน่อยนึง ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะได้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็กดถูกไปครับ กดถูกแล้วก็กดกลับนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับก็เนียนแล้วแล้วเราก็ไปปรับความสว่างอีกนิดหน่อยครับ ความสว่างแล้วกดตรงเครื่องมือครับแล้วก็กดตรงปรับแต่งภาพ ด้านบนนะครับคำว่าปรับแต่งภาพ แล้วก็กดไปแล้วเราก็เลื่อนหน้าจอครับขึ้นลงมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ปรับไปเลยครับพวกความสว่าง คอนทราสต์ แล้วก็ความอิ่มตัว ประมาณนี้บรรยากาศนี่คือความเข้มนะครับ นี่ครับ ความเข้มประมาณ20ไฮไลท์คือความขาวนะครับ เงา ก็ทุกอย่างปรับแล้วแต่เรานะครับตามความเหมาะสมของภาพนั้นๆนะครับ ความอิ่ม ความอบอุ่นสีฟ้ากับสีเหลือง ถ้าไปทางขวามันจะเป็นสีเหลืองนะครับถ้าทางซ้ายจะเป็นสีฟ้า ของผมเอาฟ้าๆหน่อยครับ-8แล้วกัน แล้วก็กดถูกไปเลยครับ อยากให้ภาพคมขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็กดตรงเครื่องมือครับแล้วก็ไปตรง ขอบมืดครับด้านล่างคำว่าขอบมืดนะครับแล้วก็กดไป นี่ครับภาพก็จะคมขึ้นมานะครับ ประมาณนี้มันจะทำให้ขอบมันดำๆครับมันจะมืดๆประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมง่ายมากๆครับ นี่ครับภาพคมขึ้นเยอะเลยครับท้องฟ้าก็เนียนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับลองไปทำดูนะครับสวยมากๆสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับผมที่รับชมฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ